ตนาลมของผู้ร่างรัฐธรรมนูญนะครับและเป็นประโยชน์ของประชาชนทุกคนที่รัฐบาลมีความจำเป็นจะต้องทำทําแมนยามในชุศาสตร์ยืนยันฟันธงฮะชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนชนะแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์ังาว,วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองคําถามที่น่าสนใจคือตอนนี้ยังไงเนย้ัฐบาลจะบริหารอย่างไรในขณะที่สถานการณ์จนถึงขนาดนี้ต้องยอมรับนะต้องยอมรับว่าสถานการณ์จนถึงขนาดนี้นะกลุ่มของพิธา ก้าวไกลเพื่อไทยยังคงตั้งรัฐบาลไม่ได้พอตั้งรัฐบาลไม่ได้คำถามต่อไปคือเอาแล้ววนเอกประยุทธ์จะไปยังไงต่อเนี่ยอย่างมีสติอย่างมีสมองที่จะรุ่นคิตนะครับผมยอมเหนื่อยยอมเจ็บปวดก็เพื่อคนไทย ทุกคนนะครับผมเองและทุกคนของภัคลุ่มในทา่าติ่านและผมคิดว่าทุกคนในห้องนี้คิดเหมือนผมเราต้องยอมยอมรับว่าวันนี้ประเทศไทยได้เปลี่ยนไปปว่าเดิมมากแล้วในสิ่งที่ก้าวหน้าสิ่งที่จเจริญเติบโตขึ้นแน่นอนคนจำนวนมากเจ็ดสิบล้านคนไม่ใช่น้อยอย,ยังมีคนที่ยากลำบากอยู่ ยังมีคนที่เดือดร้อนอยู่เราจะต้องร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดสิ่งสำมันที่สุดก็กคือความรักความสามัคคีจะเป็นคำถามนี้ก็เกิดขึ้นทำไมต้องมีการทำคลิปนี้อธิบายหุ้นส่วนทราบนะในร,รัฐธรรมนูญพุทธศักราช2560ัที่มีการหารือเตรียมก,รา,การกันและมีการแก้ไขในปี2อาอห้ นะครับเราก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมหลังจากที่มีการทําประชามติมาไม่ใช่เป็นของคุณมีชัยหรือชุพันทั้งหมดแนะแก้ไป128มาตรา128มาตราได้ถอดกลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงวาระสั้นกลางยาวนะครับแล้วก็แก้ปัญหาของประเทศไทยนะทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลได้อย่างครบสมบูรณ์นะครับที่สําคัญไปมากกว่านั้นตอนนี้นะรัฐบาลก็ยังคงตั้งไม่ได้ รัฐบาลใหม่นะส่วนรัฐบาลที่มีอยู่ณปัจจุบันก็ยังคงมีอำนาจในการรักษาการเต็มนะไม่ใช่รัฐบาลชั่วคราวไม่ได้เป็นเารัฐบาลเฉพาะการเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มคำถามต่อไปคือแล้วพลเอกประยุทธ์นะฮะและก็คณะมนตรีทั้งหมดควรจะทําอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะฮะ เมื่อมีการตั้งรัฐบาลกันไม่ได้ตอนนี้สื่อต่างๆก็เริ่มรู้ละนะประชาชนต่างๆก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าตั้งรัฐบาลมันตั้งไม่ได้นะสใหม่พอบางสวใหม่พอบางนะไม่ร้อยไม่ครบ376เสียงก็ไม่สามารถตั้งรัฐบาลไดนะ้ตอนนี้ก็รอเสียบตอนนี้ก็เกิดความขัดแย้งกันโน่นนี่นั่นแต่ประเด็นที่น่าสนใจคืออ้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะทำยังไงเนี่ยถ้าเมาหมัดหายแล้วเนี่ยนะการประชุมครมนัดแรกเนี่ย ก็ถือว่าเมาหมัดนะเมาหมัดอยู่พันเอกประยุทธ์ก็มีข่าวว่าจะลาออกเนะี่ยโอเคลุงตู่กลับมาละเรียบร้อยไม่ลาออกแล้วยังคงมาดูแลพักทํางานการเมืองต่อไปพอเริ่มรู้แล้วนะฮนะเอ้มันยังไม่จบดีกว่าเกมเนี่ยเลียลาตีมันอีกยาวผมเรียนทุนส่วนนะเกมนี้ลาตีอีกยาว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 มากแล้วพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกัมนตรีและมีกัมตรีรนะัฐบาลชุดเดิมต่อไปเรื่อย ในระหว่างนี้ทําอะไรได้บ้างในระหว่างนี้สิ่งที่พลเอกประยุธทธ์ทําได้เนี่ยคือต้องแต่งตั้งรัฐมนตรีในตําแหน่งที่ว่างลงนั่นคือสิ่งที่ต้องทํเพราะว่างลงสองสามตำแหน่งนี่นะตั้งรัฐมนตรีในตําแหน่งที่ว่างลงใจเย็นตั้งสติตอนนี้มันนะฝุ่นมันคุ้งนอันนี้ฝุ่นมันเริ่มลงลมลงลง,ลง,ลงนิ่งเลยก็ต้องตั้ง รัฐมนตรีในตำแหน่งที่ว่างลง 2. องทำทุกอย่างให้ประชาชนเห็นว่านะครับเป็นหน้าที่ที่ต้องทำเพราะการจัดตั้งรัฐบาลเขากำลังใครจะตั้งก็ตั้งไปไม่ต้องไปสนว่าใครจะตั้งใครไม่จัดตั้งสนตอนนี้ว่าทำอะไรให้กับประชาชนบ้างสิ่งที่สภาผูดด้แทนสภาเคยเสนอมาก็ดาเนินการทำให้หมดที่คงค้างมันผ่านมาติผ่านสภามาแล้ว ก็ต้องผ่านความเห็นชอบไปเป็นหน้าที่รัฐบาลต้องทําโดยเฉพาะเรื่องของคาสิโนตุนสเสบียงรอเวลานะครับประเด็นต่อไป 1. ตั้งคนรนตุีนะฮะสองท,ที่เรื่องที่สภาเสนอมาโดยเฉพาะเรื่องของคาสิโนนะรประการที่3นะอธิบายบอกประชาชนหลังจากที่ผ่านงบประมาณ1 1 0 0 0ล้านเศษเนี่ย ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าประชาชนว่าเป็นฝีมือของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คนที่จะทำสามเรื่องและถแถลงเรื่องเหล่านี้ได้นโยบายต่างๆที่ทำสำเร็จไปแล้วเนี่ยและถาให้กับประชาชนแล้วเนี่ยคนที่จะพูดยืนยันได้และทำให้ดีที่สุดคือตัวพลเอกประยุทธ์เองนะครับอธิบายให้ทราบว่าได้ทำอะไรบ้างในขณะนี้นะเป็นรัฐบาลอำนาจมีอำนาจเต็ม ไม่ใช่รักษาการนะฮะและก็จะอยู่ต่อไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ถ้ายัางไม่มีรัฐบาลใหม่จะทำหน้าที่ของตนเองนั้นให้ดีที่สุดนะส่วนถ้ามันยาวยืดไปยืดไปยืดไปบริหารแต่ละสัปดาห์มันยากขึ้นมันจะไม่มีอะไรทำํำผมเข้าใจนะถ้ามีเรื่องมีกฎหมายจะผ่านสภาผู้แทนสภารัฐมนตรพ่ารสองพันห้าร้อยหเนี่ยที่เขียนไว้นะ ไม่มีสภาล่างคุณสามารถยื่นเรื่องส่งให้กับสภาบนเพื่อทำการพิจารณาได้เลยนะไม่ต้องรอนะฮะไม่ต้องรอนะครับก็สามารถทำได้ตามกฎหมายภารกิจของบริษัทวิทยุต,ตอนนี้ง่ายๆชิวๆใจเย็ยนๆทำทุกอย่างที่มีความเดือดร้อนให้กับประชาชนไปช่วยพมา่าถูกต้องไม่ถูกต้องล้วพม่ากำลังลำบากช่วยเพื่อนบ้านที่โดนพยายุไซโคลนถล่มนะฮะ ช่วยเหลือประชาชนในยามจําเป็นโดยเฉพาะเรื่อง่าไฟฟ้านะฮะ่าน้ำประปาออกมาแถลงนโยบายที่ต้องดําเนินการต่อไปถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการจัดตั้งับบาลใ,ใดๆแต่เราเป็นรัฐบาลตัวจริงนี่คือเจตนาลมของผู้ร่างรัฐธรรมนูญนะครับและเป็นประโยชน์ของประชาชนทุกคนที่รัฐบาลมีความจําเป็นจะต้องทําทําแม่นยำในยุทศาสตร์ยืนยันฟันธงฮะชาติ าศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีกับคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทศักจิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ แม้คำน้อยมีได้เคยมีปริปากเรื่องลำบากครั้งอยู่ในใจทั้งสิน้นทรงปิดทองหลังพระเป็นอาจ,จินมิเคยสิ้นเรียร ส่งออกหน้ามีแล้วรื้อความสุขสบายของพระราชาที่สืบสานร,รักษาอโยอน ใครจะรู้ข้างในพระไทยท่านใครจะอ่านได้ลึกถึงเพียงใดท่านทรงงานได้บันทงเวลาใดไม่มีความทุกใด มันข้าปวงไทยพร้อมกันจะรุมสู้สด็จทรสิส่ใดจอเฝ้าดูและจะอยู่เบืองหลังระปลิมเสดาลและจะร้อง